บันทึกอยู่ตลอดไหมอะไรแบบเนี้ย
ทดสอบค่ะทดสอบค่ะ
ประมาณนั้น
ทดสอบทดสอบทดสอบ
เอาบันทับบัญชีเลย
หญิงเป็นคนถ่ายคลิปค่ะ แต่ว่าหน้าผมต้องเป๊ะค่ะ วันนี้พาไปดูเกี่ยวกับการเลี้ยงแหนแดงกันนะคะ
พาไปดูแปลงกับผมนะครับที่ว่าการทำ เกษตรอินทรีย์ระบบอินทรีย์ครับแต่ละจุดแต่ละจุดนะแต่ละจุดกับผมกลับว่าผมทำแบบไหนบ้างครับ การเลี้ยงแหนแดงกับผมนะครับ สิ่งผมได้มาจากกรมวิชาการเกษตรเป็นที่เลี้ยงผู้สนับสนุนให้พันธุ์มาแล้วครับผมก็ไปใช้กับพืชต่างๆนะครับ เป็นไนโตรเจนที่ ให้ ไนโตรเจนสูงด้วยตัวนี้ครับแล้วก็ผมไปใส่ในมูลไส้ให้ไส้เดือนได้กินนะครับแล้วผมก็เอามูลไส้เดือนมา ใช้ในทำปุ๋ยหมักอะไรต่างๆครับมาทำเป็นน้ำหมักน้ำไรนี่มันก็เกิดให้พืชเจริญ
นี่ก็เป็นแหนแดงนะคะที่เจริญเติบโตภายในแปลงของนายเกษมนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้นำเสนอเกี่ยวกับแหนแดงค่ะ คลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอขอให้เพื่อนๆรอชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ